ฮะเจอตรงไหนอะ ฮะเจอตรงไหนอะตรงไหนอะ เขาเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่อำเภอชัยบาดาลอ๋อสรุปแล้วฝั่งนู้นก็คืออำเภอชัยบาดาลใช่ปะ อ๋อถ้ามาทางนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอำเภอท่าหลวง อ๋อสองฝั่งนี่มันเป็นแบบท่าหลวงกับไอ ทางนู้นก็อะไรลืมชื่อละ <laughs>
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
โอเคครับตอนนี้ก็ตี 4นะครับ นาฬิกาเท่าไหร่อะตรงเนี้ยแต่รู้สึกครับประมาณตี 4กว่านะใช่ไหม ขอบคุณนะครับอเมซอนนะครับที่บอกแจ็คได้ไปกางเต็นท์ข้างในเพื่อหลบฝนเนาะตอนนี้ก็ตื่นมาเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปกับอีแม่ต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับเดี๋ยวบอกแจ็คก็จะเก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ โอเคเนอะเดี๋ยวไป ด้วยกันเนอะแกว ไปแอวต่อได้ครับ น้ำมันใส่เต็มถังแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว เติมน้ำมัน550จากปั๊มตรงนี้เนาะ และทีนี้เราก็ขับตรงไปอีกใช้เวลา ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแหละมันบอกว่าประมาณชั่วโมงกว่า แต่เราก็เผื่อไว้ ครับตอนนี้บอแจ็คก็มาจอดตรง ป้ายนะครับน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับเหลืออีก1 กิโลข้างในนะครับตอนนี้ก็6 โมงหน่อยๆเองนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเนอะ อ่ะนี่แม่ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา
เพราะว่าเราลุยมาตอนกลางคืนเนาะครับท่านผู้ชม
โอ้ย
โอ้ย นี่
ง่วงนอนอีกต่างหาก
เรามา อะไรกลุ่มแรกหรือเปล่าวันนี้ น้ำตกวังก้านเหลือง
วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะ จะไปนอนกลาง มาเช้าๆนี่แหละ มาตั้งแต่เมื่อวานแต่ เราก็ไปนอน ที่ปั๊มน้ำมันใช่ไหม
ปตท
ปตท. ต้องพูดเสียงดังๆกับแม่กระสลืมสลือเว้ยนี้ต้นอะไรเนี่ย
ตีนเป็ด
ต้นตีนเป็ดเหรอ ดอกเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็ไม่รีบเร่งแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตรงนี้แค่1 กิโลนะครับแล้วก็ถ้าไปตอนนี้มันก็ยังทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็เลยมายืดเส้นยืด แข้งยืดขาแถวๆนี้เลยครับ
ง่วง
ครับตอนนี้ก็ 6:20 น.นะครับ จอดเปลี่ยนแบตด้วยก็เลยได้ตรงนี้พอดีพอดีเลย น้ำตกวังก้านเหลือง อำเภอท่าหลวงนะครับ เข้าไปอีก1 กิโล และอันนี้ดอกสีขาวๆตีนเป็ด
ตีเป็ดหาปู
หาปีบเหรอไม่ใช่ตีนเป็ดเหรอ เออนั่นแหละโอ้โหบรรยากาศตอนนี้นะกำลังงามเลยนะครับท่านผู้ชม ดูหมอกใช่ไหมหมอกไม่ขาวๆเนี่ยมันลอย อุ้ยไฟดับ เนี่ย หมอกอ่ะ อากาศเย็นนะครับตอนนี้27ว่า23ไม่รู้ ตาเบาแจ๊กก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่น้ำตกวังก้านเหลือง โอ้โหที่ตรงนี้สวยนะ อยู่ฝั่งขวานี่เองเนี่ยป้ายบอก อ้าว เข้าตรงไหนอะ เข้าตรงไหนอะGPS มันก็จะลวนๆนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหเจ้าหมา ใหญ่แต๊ ที่จอดรถเนี่ยไง อ๋อเขาละตรง อ๋อเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน ถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ตรงสะพาน เดี๋ยวลงแป๊บหนึ่ง
อืม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ตรงนี้ก็เป็นสะพานตรงนี้ เราก็ยังไม่เคยมาเนาะมาครั้งนี้ครั้งแรกนั่นแหละ ยินดีต้อนรับ สู่อำเภอชัยบาดาลเขาเขียนไว้ตรงนี้นะเธอเดี๋ยวเธอเอานี่กัน ที่กางเต็นท์มันไปตรงไหนอะ นี่มาก่อนเพื่อน <laughs> มาก่อนเพื่อน แต่เดี๋ยวบอกแจ็คจะไปที่กางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เรามาตรงนี้เราก็ถ่ายตรงนี้ไปก่อนเนาะเขาเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่อำเภอชัยบาดาลอ๋อสรุปแล้วฝั่งนู้นก็คืออำเภอชัยบาดาลใช่ปะ นั่นแหละถือกุญแจดีๆโอ้โหน้ำตกสวย น้ำใสอะ เออเหรอ <laughs> งาม <laughs> เห็นแล้วหัวเราะยิ้มเลยอ่ะ น้ำแรงมาก ไม่แรงแรงไม่รู้อ่ะเราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอ่ะ ไม่เดี๋ยวเราก็ถามเขาไงไปกลางเต็นท์อีกทีโอ้ตรงเนี้ยสวยอ่ะ เนี่ย มือถืออะไรไว้ตรงนั้นไม่เป็นไรเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่รถมันไม่ได้เข้าตรงนี้นี่มันรถมันไปอีกทางหนึ่ง ใช่ใช่ทางลูกรังแต่มันก็ไปได้ อ๋อสาธุตรงนี้ก็เป็นวัด โอเคนี่อำเภอชัยบาดาลเดี๋ยวเธออยู่ที่รถก่อนก็ได้นะ สาธุมาตรงนี้แล้วเนาะก็เลยมาเก็บตรงนี้ไปเลย สาธุ อ๋อตรงนี้ด้วยสาธุ สาธุโอเค อ๋อถ้ามาทางนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอำเภอท่าหลวง อ๋อสองฝั่งนี่มันเป็นแบบท่าหลวงกับไอ ทางนู้นก็อะไรลืมชื่อละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเบาเจ๊กจะ ไปหาที่ไปที่กลางเต็นท์ก่อน อันนี้แสดงว่าเบาเจ๊ก มาอีกทางหนึ่ง โอเคโอเคบอกเป็นอย่างแต่เบาแจ็คต้องการอยากจะไปด้านหน้าครับ GPS นี่แหละครับพาเรามาตรงข้างหลังแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะได้เห็นอีกจุดหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับ ไป เราก็ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรเพราะว่าเรามาเจอด้านหลังเสร็จนะเดี๋ยวยังไงถ้าเราอยากไปเจออยากจะไปด้านหน้าเราก็ขับรถไปหาข้างหน้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยGPS บอกให้เรารู้แล้วว่าประมาณเนี้ยป่ะ แต่เดี๋ยวเรากางเต็นท์นอนนี่แหละมาตั้งแต่เช้าเลย <laughs> อ๋อป้ายตรงนี้ก็เข้ามามันตรงเมื่อกี้เราถ่ายตรงนี้ไง แต่เราไม่ต้องเข้าตรงนี้นะอันนี้คือด้านหลัง เราขับเลยตรงสามแยกนี้ไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยไปทางอำเภอชัยบาดาลเนี่ย โอเคเราก็เข้ามาทางปากทางตรงที่เนี่ยถนนเส้นเนี่ยปากทางเขาก็จะเขียนว่าสถานที่กางเต็นท์ด้วยนะครับ แล้วเราก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ไงป้ายตรงนี้ไง สวนรุกขชาติ สวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนะครับเราจะถ่ายรูปเปล่าอ่ะ ถ่ายหน่อยไหมล่ะ ยังไม่มีรถถ่ายก่อนเนาะ ตอนนี้ถ่ายแล้วนะครับ อ๋อชื่อสวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนี่เองกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะครับกระทรวง ทรัพยากรแห่งชาติ สิ่งแวดล้อม อ๋อสถานที่ได้กางเต็นท์ฝั่งขวา อ๋อเราก็ตามมาป้ายเขาก็บอกอ่ะ เราผ่านวัดด้วย แล้วก็จะมาทางนี้เห็นป่ะเขาเขียนป้ายให้เราตลอดเลย สถานที่ทางขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ลงทะเบียน ลงคนเดียวได้ป่ะครับ ลงคนเดียวครับ อากอบเขียนไปฉันไม่ได้ใส่แว่นตา ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว โอเค ทางอ๋อลงไปตรงข้างล่างนู้น ทางลงลาดชันระวังอันตรายอันตรายระวังรถสวนทางโอเคคือครั้งแรกนี้เราต้อง เราให้เขาไปก่อน แล้วเราค่อยตามตูด เพราะเรายังไม่ชินทางเนาะ โอเค ได้ เธออย่าจับไหล่ฉัน จับไหล่แล้วมันเฉียวเฉียว ถ้าออกก็ออกทางนี้ดิ แต่น้ำท่าอะไรยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยตรงนั้นจะมีเปล่า ลานกลางเต็นท์ แต่รถมันเข้าไปจอดถึงที่ลานน้ำตกได้อะตรงนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวกัน
ไม่ลง
นะ น้ำตกวังข้างเหลือเข้าไปลงกันตรงไหน ลานกลางเต็นท์อ๋ออยู่ข้างล่างกันนี่
อืมใช่
แม่แต่มันเข้าไปข้างในได้นี่ ไม่ชันหรอก แต่เราจะดูตรงนี้เถอะ เข้าตรงไหนได้ ลานกางเต็นท์รถเข้าจอดตรงไหนได้ ฮะ ไม่เป็นไรนิดเดียวนี่เดี๋ยวเธอเจ็บเปล่า ฮะเจ็บตรงไหนอะ ฮะเจ็บตรงไหนอะ
บอกแล้วให้ลงก่อน
ยกตรงนี้ ตรงนี้ขึ้น ลงค่อยๆลงโอเคเธอลงถูกละ นะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง โอเคเอาเธอขาตั้งตรงนั้นลงนะ
ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เอาได้ดิ <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขัดพอดีมาสะดุดไอ้ตัวก้อน เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวผมเอาขาตั้ง
ขอบคุณ
น่ะขอนไม้เห็นปะ
อ๋อมีขอนไม้
ขอนไม้
ไม่ได้ลงไม่ได้ดู
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคแล้วเจ็บไหม จับจะดี ดีที่มันลงช้า
ถลอกนี่เห็นไหม เลือดไหลเลย
โอเคไหม โอเคอยู่ป่ะ
โอเค
โอ้โห ล้มเมื่อตะกี้มันโดนตรงเนี้ยท่านผู้ชม เนี่ย
เขาบอกแล้วมันขอนไม้แต่เนินขอนไม้ดีไม่หล่นใส่รถเขา
ดีไม่หล่นใส่รถเขา นะที่จอด หาจอดตรงไหนก่อนนะ ครับสรุปแล้วที่รถมันล้มนะครับ ว่ามันได้แผลตรงไหนบ้างเนาะ ฝั่งนี้แหละครับที่มันล้มอะครับ แก้ตัวนะครับ เพราะว่าบ่าวแจ๊กกับล้อหลังมันไปติด รากไม้ อันนี้คือข้อแก้ตัวนะบ่าวแจ๊กไม่ยอมรับผิดนะครับ <laughs> นี่แหละ ก็มาดูแล้วนะครับ มันก็มีตรงนี้นิดหนึ่งแต่ไม่เป็นรอยนะครับ ตรงไฟสปอตไลท์นิดเดียวนะครับ แล้วตรงนี้มันก็รองรับตรงนี้ครับเนี่ยมันก็มีรอยนิดหน่อยนะครับมอเตอร์สกิลนะครับที่มีตัวนี้รองรับนะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็รองรับ ก็ เนี่ยถูเช็ดออกมันก็ออกเน่นและเอาใจตัวเองเนอะ แล้วก็มีตัวเนี้ยครับ นี่ <laughs> โลโบของเบาแจ็คนะครับ เป็นรอยแต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ใช้กระดาษทรายขัดสักหน่อยหนึ่งมันก็เรียบนะครับ นี่แหละ มีแค่นี้มั้ง มีแค่นี้แหละสองด้านสองอันหนึ่งสอง เนี่ยครับ อย่างอื่นไม่เป็นอะไรอะครับท่านผู้ชม <coughs> เนี่ยครับ ข้างบนก็ไม่เป็นไร คือล้มฝั่งนี้ฝั่งเดียวฝั่งนู้นไม่ได้ล้มนะครับ ก็โอเคอยู่ ถ้ามันเป็นมากกว่านี้บ่าวแจ็คสงสัยคงจะนอนไม่หลับนะครับ กระจกก็ไม่เป็นอะไร โอเคเนาะ ยิ้มได้ นึกว่ามันเป็นมาก มันไม่ได้เป็นมาก เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นประสบการณ์ของ ไบเกอร์เนาะ สายบิ๊กไบค์มันก็ต้องเป็นกันทุกคน เอ็นแลๆพูดปลอบใจตัวเองอีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ไม่มีอะไรเจ็บมาก โอเคครับ